ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Review ช่องของคุณสำหรับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และการบินวันนี้เราจะพาคุณเปลี่ยนจากพื้นถนนขึ้นสู่ท้องฟ้ากับการรีวิวสุดพิเศษของเครื่องบินขับไล่ต้นแบบ J-12 ปี 2025 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบเจนที่ 5 จากประเทศจีน ที่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้า อันยิ่งใหญ่ ในเทคโนโลยีการบิน พร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัย และสมรรถนะที่ทรงพลังมาดูกันว่าทำไมเครื่องบินลำนี้ถึงโดดเด่นในโลกของการรบทางอากาศสมัยใหม่ เริ่มจากดีไซน์โดยรวม J-12 มาพร้อมกับโครงสร้างที่เน้นความล่องหนมีมุมลาดเอียง และวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ที่ช่วยลดโอกาสในการถูกตรวจจับช่วยเพิ่มความได้เปรียบในภารกิจลับตัวเครื่องมีเครื่องยนต์คู่ที่ให้ทั้งความเร็วและความเสถียรในภาวะฉุกเฉิน ตั้งแต่หัวจรดท้าย J-12 ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วและการพรางตัวอย่างแท้จริง ในห้องนักบินนักบินจะได้รับการสนับสนุนด้วยระบบดิจิทัล เต็มรูปแบบหน้าจอแสดงผลลอยตัวให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับศัตรูสภาพอากาศและเส้นทางการบิน พร้อมด้วยระบบแสดงผลผ่านหมวกนักบิน ที่ช่วยให้นักบินสามารถเล็งเป้าหมายได้เพียงแค่หันศีรษะทุกอย่างในห้องนักบินถูกออกแบบมาเพื่อลดภาระงานของนักบิน และเพิ่มความแม่นยำในการตัดสินใจ หนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าประทับใจที่สุดคือระบบการบินอัจฉริยะที่ปรับตัวได้ โดยมี AI ควบคุมให้เปลี่ยนโหมดการบินตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระยะประชิด หรือภารกิจโจมตีระยะไกล J-12 สามารถปรับการควบคุม และอาวุธให้เหมาะสมที่สุดความยืดหยุ่นแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่หาได้ยากในเครื่องบินต้นแบบ ในด้านพื้นที่บรรทุกและอาวุธ J-12 มีห้องเก็บอาวุธภายในที่ช่วยคงความล่องหนไว้ ในขณะปฏิบัติการห้องนี้สามารถบรรจุจรวดอากาศสู่อากาศระเบิดนำวิถีและอาจรวมถึงอาวุธความเร็วเหนือเสียงนอกจากนี้ยังมีจุดแขวนภายนอกที่พับเก็บได้ใช้เฉพาะเมื่อไม่ต้องการพรางตัว ซึ่งช่วยให้บรรทุกอาวุธได้มากขึ้นเมื่อจำเป็น อีกจุดเด่นคือระบบการสื่อสารที่ใช้เทคโนโลยีเข้ารหัสแบบควอนตัมทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกดักฟังหรือรบกวนสัญญาณ ระบบนี้ยังช่วยให้อากาศยานสามารถประสานงานกับหน่วยอื่นๆได้อย่างไร้รอยต่อ ในแง่ของเทคโนโลยี J-12 ใช้เรดาร์ประสิทธิภาพสูงที่สามารถตรวจจับเครื่องบินศัตรูจากระยะไกลมาก พร้อมระบบติดตามด้วยอินฟราเรดและความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในการรบ แม้จะยังอยู่ในขั้นตอนทดสอบแต่จากสิ่งที่เห็น J-12 พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลัก ในสนามรบทางอากาศระดับโลกด้วยความเร็วความล่องหนระบบที่ปรับเปลี่ยนได้และการบูรณาการอาวุธขั้นสูงทำให้เครื่องบินลำนี้น่าจับตามองในปี 2025 ถ้าคุณชื่นชอบเทคโนโลยีการบินสุดล้ำ หรืออยากติดตามพัฒนาการของอาวุธยุคใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Reviews ไว้เลยเรายังมีรีวิวพิเศษอีกมากมายรอคุณอยู่